สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีนะครับ บรรยากาศดีๆ ช่วงนี้อ่าไม่ได้ถือว่าร้อนมากแล้วก็ไม่ได้ถือว่าหนาวมากนะครับณวันนี้นะครับ อ่า อากาศค่อนข้างพอดีนะครับ อ่าปลาก็ค่อนข้างจะสุขภาพดีนะครับช่วงนี้ปลาสุขภาพดี อ่าปลาป่วยไม่ค่อยมีนะครับ อืมปลาป่วยไม่ค่อยมี นะครับ อ่าวิตามินเราให้ค่อนข้าง ถึงนะครับ อ่าด้วยโครงสร้างนะครับด้วยโครงสร้างปลาตอบโจทย์ กับตลาดนะครับ อ่าสวัสดีครับพี่สัญญาครับสวัสดีครับพี่ศิริศักดิ์ครับสวัสดีครับ อ่า ปลาเราค่อนข้างตอบโจทย์ตลาดนะครับณวันนี้ ที่ผมบอกว่าปลาดุกนะครับจะเป็นปลานะครับ เป็นปลาที่เป็นปลาเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับจริงๆแล้วเป็นปลาเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้ รับ อ่า เขาเรียกว่าไม่ได้รับเชื้อเชิญนะครับมาแข่งขันในตลาด กลางถึงบนนะครับ อ่าเพราะด้วยนะครับอ่า ด้วยการผลิตนะครับด้วยการผลิตที่ที่ยังเป็นแบบเดิมนะครับ อ่า ด้วย character เนื้อนะครับอ่ารสชาตินะครับ อ่าเลยไม่ได้รับการเชื้อเชิญขึ้นมาในตลาดบนหรือตลาดกลางนะครับ ตลาดเขาเรียกว่าตลาด modern trade นะครับ อ่าอาจจะมีบ้างนะครับก็เช่นปลาดุกฟูนะครับที่จะขึ้นโต๊ะได้นะครับ อ่าปลาดุกฟูมีอะไรอีกอ่ะน่าจะเป็นปลาดุกฟูนะครับ อ่าที่สามารถเอามาขึ้นโต๊ะได้นะครับ เมนูอื่นเมนูต่างๆก็จะเป็นแบบอ่าอยู่ในร้านข้าวแกงซะส่วนใหญ่นะครับ อ่าอันนี้คือส่วนตัวนะส่วนตัวนะครับ อ่าใครผมไม่แน่ใจนะว่าว่าว่า ปลาดุกปกตินะครับอ่าปลาดุกปกติได้ได้ได้ขึ้นเหลาหรือยังนะผมไม่แน่ใจแต่ ทั้งทั้งอ่า ด้วยที่เรานะครับก็ไปกินงานโต๊ะจีนบ่อยนะ ก็ไม่มีเมนูไหนที่ที่มีปลาดุกอยู่นะครับ อ่า ก็จะเป็นปลาดุก โดยปกติก็อ่าพื้นบ้านนะครับปลาร้าปลาดุกนะครับอ่าปลาดุกล้านะครับภาคใต้ดังมากนะครับ อ่าปลาดุกล้าผัดเผ็ดปลาดุกนะครับอ่าต้มยำปลาดุกยังไม่มีนะครับต้มยำปลาดุกยังไม่มีนะครับอ่าแต่ปลาเราสามารถทำได้นะครับอืม อ่าวันนี้ที่ผมจะมาคุยเนี่ยเราจะมาบอกว่า <coughs> ณวันนี้คือ อ่าถ้าเมื่อไหร่ท่านเลี้ยงนะครับท่านเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับผมมองว่า ด้วย character ของเนื้อนะครับ รสชาตินะครับอ่า จะแตกต่างทันทีนะครับ อ้าววันนี้เดี๋ยวผมไม่ดูอะไรเนี่ยพอดีตะภาพมาพอดีตะภาพ อ่าผมเน้นตะภาพนะครับมาจะมีตะภาพ เผือกนะครับแล้วก็ตะภาพ ตะภาพสีดำนะอ่าเดี๋ยวผมพาไปดู อ่า เน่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 เดี๋ยวผมพาไปดู ทำไมผมลองเลี้ยงตะภาพนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดู นะครับนี่ นี่เห็นไหม อ่ามีทั้งเผือกนะครับแล้วก็มีตะภาพสีดำนะครับตะภาพปกตินะครับ อ่า คือด้วยลักษณะตะภาพนะครับอ่าเขาเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับ อ่า แล้วเขาสามารถนะครับสามารถอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเขาเป็นสัตว์ที่อยู่บนน้ำนะผิวน้ำนะ ผมมองว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราเรา สามารถเลี้ยงควบคู่กับเขาไปได้ปลาที่ป่วยนะครับหรือปลาที่ ตายนะครับอ่าเพิ่งตายหรือว่าอะไรพวกเนี้ยสภาพเนี่ย สามารถกินได้นะครับเขาก็จะกำจัด เศษปลาพวกนี้ได้ให้เราได้นะครับอ่าก็เหมือนว่า เราเอาปลาอะไรที่เราสูญเสียเนี่ยอย่าทิ้ง นะครับ อ่าให้ตะภาพลองให้ตะภาพกินนะครับแล้วก็อ่า ที่เหลือ เราก็เอาไปดำน้ำปุ๋ยน้ำหมักนะครับ อ่าตอนนี้มีตะภาพ ตะภาพผมลงไปประมาณร้อยห้าสิบตัวครับ พี่สัญญาบอกว่าเมื่อกี้ได้ชมปลาดุกร้อยเอ็ด Liveสดแล้วชอบมากครับ โอเคตอนนี้นะครับอ่าตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครที่ใหม่เลยนะใหม่ถอดด้ามนะ แล้วอยากลองเลี้ยงอยากติดตามนะครับเชิญนะครับเชิญติดตามนะครับ ติดตามปลาดุกร้อยเอ็ดนะครับอ่าเขาก็จะเริ่มลงแท้งนะครับอ่าเริ่มปรับที่ปรับทางนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะพี่อ่าเรียนรู้ไปด้วยกัน สมมุติว่าใคร ใหม่อยู่ขั้นตอนตลาดนะครับหรือการทำตลาดไม่รู้ว่าทำแล้วตลาดยังไงให้ ให้เข้าไปดูปลาดุกนายทองเอกนะครับปลาดุกนายทองเอก อ่า ฉะนั้นคือผมนะครับ prefer สองฟาร์มนี้นะครับ อ่าสองฟาร์มนี้คือ อย่างพี่อ่า พี่บิ๊ก นะครับ แล้วก็ พี่เอกนะครับปลาดุกนายทองเอกพี่บิ๊กก็เป็นเจ้าของนะครับฟาร์มปลาดุก ร้อยเอ็ดนะครับ อ่าสุขสิริฟาร์มนะครับ อ่าแกน่ารักมากนะครับสองท่านนี้น่ารักมากพี่บัวอีกคนนึงนะครับพี่บัวพี่เจ๋งนะครับเป็นแฟนกัน นะครับพี่บัวเป็นแฟนพี่เอกนะครับพี่เจ๋งเป็นแฟนพี่บิ๊กนะครับ น่ารักมากคือน่ารักยังไงนะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่ได้แบบ ต้องการเครดิตนะครับ แต่ด้วยเวลาเขาทำเนี่ยเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเขา เขาจะลองทำตามที่เราบอกก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะไป adapt นะครับแล้วมีปัญหาอะไรเนี่ยคือเขา สมมติว่าใครมีปัญหาอะไรกับ อ่าเขาก็จะบอกแนะนำนะครับอ่าไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ เราเลยมองว่าการทำธุรกิจแบบนี้แล้วเราจะ connect กันต่อไปจะมีการส่ง supply ให้กันนะครับ คือจะต้อง character ประมาณนี้นะครับอ่า สมมุติว่าผมผลิตปลาไม่พอผมจะบอก อ่าปลาดุกร้อยเอ็ดว่าพี่ พี่มีปลาไหมมีปลาพี่ส่งเข้าตรงนี้เลยเพราะเรามาตรฐานเดียวกันนะครับสามฟาร์มนี้ผมถือว่าเป็นมาตรฐานเดียวกับผมนะครับ ด้วยวิธีการจากจะใช้อาหารด้วยวิธีการเลี้ยงนะครับด้วยทุกอย่างนะครับมาตรฐานเดียวกับผมนะครับอ่าผมบอกแล้วว่าผมไม่เคยการันตีใครนะ ถ้าหลุดมาจากปากผมว่าผมการันตี พี่รับประกันได้เลยว่า สุดยอด นะครับ ฟาร์มปลาดุกนายทองเอกผมรับประกันนะครับ อ่าอยู่ที่คนใต้นะครับคนใต้คนนครนะครับ อ่าเตรียมตัวอุดหนุนได้นะครับอ่าอุดหนุนได้เลยตอนนี้เขาขายกันละ ตอนนี้ผลผลิตก็ไม่พอด้วยนะ อ่า อีกฟาร์มหนึ่งเป็นฟาร์มปลาดุกร้อยเอ็ดนะครับอ่าสนับสนุนกันได้นะครับ ชอบคนแบ่งปันโอเคครับอ้าวมานะครับ ผมมองว่าตอนนี้ปลาดุกของเราเนี่ยกำลังจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ อ่า ที่ ได้รับการเชื้อเชิญขึ้นไปนะครับ แข่ง อ่าขึ้นไปแข่งในนะครับอ่าตลาด modern trade นะครับ อ่าแมคโครนะครับหรือห้างร้านต่างๆนะครับอ่าการแปรรูปนะครับแปรรูป อ่า แมคโครนะครับอ่ามีอะไรบ้างอ่ะ อ่ ถ้าขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นอ่าเซ็นทรัลนะครับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตพวกเนี้ย อ่าเราอาจจะได้การเชื้อเชิญขึ้นไปนะครับ หรือ อ่าร้านอาหารนะครับร้านอาหารณวันนี้ปลาของเราสามารถทำต้มยำได้นะครับปลาดุกต้มยำอร่อยมาก นะครับ อ่าต้มยำปลาดุกเนี่ยโอ้โหเป็นตาแซบนะครับ อ่าแล้วก็มีปลา อ่า เขาเรียกว่าปลาอะไรนะปลา นึ่งซีอิ๊วโอ้โหปลาดุกนึ่งซีอิ๊วพี่สุดยอดเนื้อแน่นนะครับ หนังนี่กรุบๆนะครับอร่อยไม่มีความคาวแม้แต่นิดเดียว นะครับ อ่าพี่รู้จักปลาเต่าเต้ยไหม เออ นึ่งปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วอย่างเงี้ยโอ้โหอร่อยประมาณนั้นเลย เนื้อแม่งแน่นนะครับเอาลิ้นดันหน่อยโอ้โห หนังนี่กรุบๆลื่นๆโอ้โหมีเขาเรียกว่ามี อ่าคอลลาเจน นี่กินแล้วทำจะทำให้ผิวพรรณเต่งตึงนะครับ อร่อย อ่า ฉะนั้นคือเลี้ยงแบบนี้จริงๆแล้วนะครับข้อดีคืออัตรารอดนะครับ ความหนาแน่นได้นะครับอ่ารู้จักว่าการวัดค่าน้ำนะครับ อัตรารอดจะดีมากนะครับอ่า เดือนที่แล้วน่าจะเดือนที่แล้วนะครับผมไม่แน่ใจเดือนที่แล้วเราทำได้ อ่าตายนะครับตายแค่เปอร์เซ็นต์เดียว อ่าอัตรารอด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับในบ่อผ้าใบครับ อ่าตบมือรออะไรนี่ อย่างวันเนี้ยอย่างช่วงเนี้ยอ่าช่วงที่จริงๆแล้วปีที่แล้วเป็นปลาผมปลาเสียหายนะครับ อ่าตอนนี้ปลาเสียหายน้อยมากครับพี่น้อยมากนะครับ อ่าเมื่อก่อนนะครับวันละยี่สิบโลนะครับยี่สิบสามสิบกิโลตายนะครับปลา ตอนนี้นะครับนับเป็นตัวครับวันละยี่สิบสามสิบตัว ต่างกันนะครับพี่ต่างกัน อ่าลองทำนะครับลองได้นะครับพี่ลองได้นะครับ ลองเลี้ยงดูลองเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะครับอ่าบางคนบอกว่าจะเริ่มยังไงนะครับอันดับแรกก่อนเลย พี่เริ่มจะต้องมีบ่อก่อนนะครับจะเป็นบ่อปูนก็ได้นะครับผมบอกแล้วว่าบ่อปูนกับบ่อผ้าใบต่างกันไหม ต่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับคือ บ่อปูนสามารถเก็บความเย็นได้ดีนะครับ อ่า เก็บความเย็นความร้อนได้ดีนะครับบ่อปูนนะครับ บ่อผ้าใบล่ะ สามารถระบายความเย็นความร้อนได้ดีครับ ต่างกันแค่นี้พี่ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย อ่าบ่อปูนก็ไม่สามารถ อ่าดูดซับของเสียได้บ่อผ้าใบก็ไม่สามารถดูดซับของเสียได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับการจัดการก็ง่ายครับ อ่า อ่าแต่บ่อถ้าทำความสะอาดผมว่าบ่อบ่อผ้าใบน่าจะทำความสะอาดง่ายกว่าครับ เนี่ยหิวอีกแล้วเนี่ยหิว หิวตลอดเดี๋ยวผมให้ลองให้ดูนะ อืม ดูดิ จวดไหมล่ะพี่ จวด เออ สวัสดีนะครับร้อยกว่าท่านเออจวดพี่จวด เลี้ยงอย่างนี้กินอย่างนี้โตเร็วสิครับลูกพี่ อ่าณวันนี้ในฟาร์มนะครับในฟาร์มเรามีปลาอยู่ประมาณสามล้านตัวนะครับ อ่าเดือนหน้าก็อ่าประมาณสามล้านเกือบสี่ล้านนะครับสี่ล้านนะครับเราทยอยขายนะครับ อ่าเพราะเดือนหน้าเนี่ยปลาดุกจะไม่มีแล้วนะครับ อ่าปลาดุกจะไม่มีนะครับทำไมถึงไม่มีนะครับ เพราะมันไม่ใช่เป็นช่วงฤดูกาลนะครับเขาจำศีลกันนะครับ แล้วปลาดุกเดือนหน้าจะแพงนะครับ มกรากุมภามีนาเนี่ยปลาดุกราคาจะแพงมากนะครับราคาจะสูงแหละนะครับอ่าแล้วยิ่งเป็นปลาดุกที่เลี้ยงแบบนี้โอ้โหพี่ เราทำได้ทั้งปีนะครับช่วงที่ คนอื่นผลิตไม่ได้เราผลิตได้นะครับบันเทิงพี่บันเทิง อ่าเกษตรกรนะครับ ยุคใหม่ เชิญนะครับเชิญมาเลี้ยงแบบผม อ่าไม่มีใครเชิญนะครับผมบอกแล้วว่าผมเนี่ย ไม่มีกั๊ก อ่าความรู้เนี่ยแบ่งปันไม่มีกั๊กพี่อยู่ที่พี่จะทำหรือเปล่า อ่ากล้าลองหรือเปล่า บางคนบอกว่าพี่ผมอยากลองอยากลองเยอะๆแต่ผมไม่มีทุนโอ้โห มันไม่ได้พี่ อ่าการทำธุรกิจพี่ต้องล้วงกระเป๋าแล้วเจอตังค์พี่ อ่าเตอจังเตอเจอตังหมื่นลงทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไป นะครับอ่าล้วง กระเป๋าแล้วเจอหำไม่ได้นะครับ อ่า แล้วพี่บอกว่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอหำ อ่าแต่อยากลงทุนเป็นล้านอย่างเงี้ยไม่ได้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  ผิดหลักผิดหลัก อยากทดลองเลี้ยงปลาดุกบ้างต้องลงทุนขั้นต่ำบ่อประมาณเท่าไหร่คะอ่านี่พี่มาพอดีเลยพี่มีตังเท่าไหร่ นะครับอย่าลงทุนหมดหน้าตักนะครับ อ่าไม่ใช่พี่บอกว่าพี่มีหมื่นหนึ่ง อ่าลงทั้งอ่าทั้งค่าลูกพงลูกพันทุกอย่างหมื่นหนึ่ง แล้วพอทำไปทำมาอีกสี่เดือนไม่มีอาหารให้มันกินอีกสามเดือนไม่มีอาหารให้มันกินไม่ได้นะครับ เอา ตามทุกไลฟ์อ่าสมมติว่าพี่หมื่นหนึ่งนะครับอ่าพี่เลี้ยงสักสองร้อยตัวก่อนนะครับอ่าอาหารให้กินวันละ อ่าสองสามขีดอ่าอย่างเงี้ย อ่าสบายสบายลองเลี้ยงดูก่อน แล้วถ้ามันเลี้ยงได้ค่อยเพิ่มนะครับเพิ่มโตขึ้น สวัสดีครับพี่ออยสวัสดีครับ อ่าการลงทุนจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ย ผมว่านะ อ่า ชอบลงทุนนะ คนไทยทุกคนชอบลงทุน นะครับลงลงทุนด้วยตังค์นะ เห็นเขารวยก็ลงทุนทำตามนะครับแต่ ไม่ลงทุนด้วยความรู้ นะครับ อ่า บางคนรู้แค่ผิวเผิน เสือกบอกว่ารู้แล้วรู้แล้ว นะคำนี้แหละชิบหายกันมาเยอะแล้วพี่ ตีลังกากันมาเยอะแล้ว ไอ้พวกน้ำเต็มแก้วอ่ะ อ่า บางคนนะครับเขาว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าอ่าสิบปีที่แล้วเขาบอกว่าสิบปีที่แล้วเขาบอกว่าอย่างเงี้ยอ่านี่ นี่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 คือแล้วแต่ attitude คนนะครับแต่เรามองว่านะวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนนะครับ เรานะครับลงทุนด้วยความรู้ก่อนนะครับ อ่าพี่ไม่ต้องเอากำตังไว้เฉยๆก่อน อ่าดูคลิปผมตั้งแต่ต้นนะครับดูตั้งแต่แรก ยันณวันนี้ถ้าพี่ดูจบ พี่ทำได้เลย มีอยู่คนหนึ่งนะครับ ดูคลิปผมแล้วไปทำ อ่าปลาดุกนครสวรรค์พี่ลองไป search ดูนะ อ่าอันนี้ผมไม่ได้แบบไป prefer เขานะแต่ผมจะบอกว่าเขาดูผมตั้งแต่แรกเขาเป็นบอดี้การ์ดคนนี้ อ่าเขาเป็นบอดี้การ์ดองครักษ์นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาไปบอดี้การ์ดใครบ้างนะ อ่าแต่คือเขาเป็นบอดี้การ์ดนะ อ่าเขาชื่อพี่เสือนะ อ่าเขาเป็นบอดี้การ์ดนะครับเขาดูผมตั้งแต่แรก อ่าพอดูแล้วเขารู้สึกว่ามันจริตมันได้นะครับ อ่าเขาก็ลงทุนใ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 นเงินที่เขามีนะครับแล้วเขาก็ทำมาเป็นปลาดุกนครสวรรค์นะพี่ลองไปดู อ่าลองไปดู อ่า ฉะนั้นคือพวกเนี้ยพี่ดูก่อนอ่าพอพี่ดูว่าเฮ้ย ปลาดุกมันโอเคเว้ยแต่พี่อย่าไปดูว่าไอออยเลี้ยงแล้วรวยอ่าอย่าคิดอย่างนั้นนะครับอย่าคิดว่าไอออยมันเลี้ยงได้เว้ยกูแม่งก็เลี้ยงได้กูมีตังค์ด้วยอ่ากูเลี้ยงด้วยเลย อ่าแต่ไม่ได้หาความรู้นะครับ อ่าบางคนคือมีตังค์นะครับจากจะจ้างคนอื่นอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ อ่าก็ไม่ได้ สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับโอ้วันนี้ร้อยกว่าท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเยอะนะครับอ่าถือว่าค่อนข้างเยอะ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าเพจเราโดนปิดกั้นนะปิดกั้นปิดกั้นคือ ถ้าไม่ซื้อแอดนะครับถ้าไม่ซื้อแอดเขาก็ไม่ให้คนเห็นเยอะนะครับ อ่า พอไม่ให้ให้คนเห็นเยอะนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาอ่าลูกค้าถาม พี่ออยทำไมไม่มี อ่าทำไมหนูมองไม่เห็นเพจพี่เลย อ่าเหมือนโดนปิดปิดกั้นนะครับณวันนี้คือ เขาก็จะให้เราไปในเชิงพาณิชย์คือไปซื้อแอดเขาทุก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกวัน หรือทุกเดือนประมาณเนี้ย อ่าวันเนี้ยคือผมไม่ได้อยากโปรโมทแล้วพี่ผมไม่ได้อยากโปรโมทผมเบื่อแล้วพี่ ผมไม่ได้อยากโปรโมทว่าเอ้ย อ่าฟาร์มเรายังไงผมไม่อยากโปรโมทแล้ว คนก็มากันจังเลยนะครับอ่าเพราะด้วยฟาร์มเราเป็นฟาร์มปิดพี่เราไม่ได้อยากให้คนนอกเข้านะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านเองและของเราผมด้วยนะ อ่าเราไม่ได้มีความเตรียมพร้อมที่จะมาแบบ ต้อนรับทุกท่านนะครับฉะนั้นคือต้อง ขอความเห็นใจด้วยเราให้ความรู้นะครับในเพจอย่างเดียวผมไม่ต้องการให้ทุกท่านมาในฟาร์มนะครับ เออเพราะว่าอะไรพี่ หนึ่งเราทำธุรกิจด้วย ปลาเกิดเสียหายของสูญหายมา ใครรับผิดชอบครับ เออผมเชื่อว่าพี่ก็รับผิดชอบไม่ไหว ไม่มีใครรับผิดชอบไหวครับ อ่าฉะนั้นคือ ผมให้ความรู้ในเพจก็เพียงพอแล้วนะครับ อ่า ขออนุญาตครับโรงเรือนที่เห็นงบเท่าไหร่แล้วครับ ผมทำไปเรื่อยอ่ะพี่ก็หลายบาทอยู่นะ ก็เหล็กต้นหนึ่ง อ่าเราใช้เหล็กหนานะครับเหล็กกล่องสี่หนานะครับ อ่า ก็หลายบาทอยู่พี่ผมไม่ได้ เช็คครับ มันมีค่าไฟค่าเดินค่าสายค่านู่นค่านี่ครับ อ่าลองดูนะครับลองดูเราใช้เราไม่ได้ใช้เหล็กเก่านะเพราะว่า อ่า เราไม่มีเราไปหาแล้วมันไม่ได้ก็เลยแบบเออได้ก็ไม่ตรงจำนวนอย่างเงี้ยเราก็เลยใช้เหล็กใหม่หมด ทั้งหมดนะครับ อ่าพี่สมพงศ์บอกว่าผมทำได้เพราะเพจพี่ออยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ อ่า แล้วมันไม่มีอะไรซับซ้อน ผมบอกเลยว่าผมคิดอะไรมาที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าของผมถูกที่สุดนะครับ ดีที่สุดไม่ใช่ ของผมมองว่าทำยังไงก็ได้ ให้ง่ายที่สุดนะครับ จุลินทรีย์ก็เหมือนกัน พี่ไม่ต้องใช้กากน้ำตาลแล้วทำฟอกได้นะครับ คนอื่นว่าไบโอฟอกของเขาเป็นยังไงไม่สนใจนะครับ ของผม bio oil ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ พี่อ่าเลี้ยงปลาได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำได้นะครับ อ่าแต่มันก็ต้องอยู่จำนวนความหนาแน่นนะพี่เลี้ยงแน่นนะครับอ่าพี่ก็ไม่ได้อยากใส่จุลินทรีย์เยอะก็ไม่เป็นไปไม่ได้ อ่าพี่ไม่อยากถ่ายน้ำเยอะก็ก็ไม่ได้ ถ้ายิ่งเลี้ยงแน่นนะครับอ่าก็ต้องโฟลน้ำให้มันนิดนึงนะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไป ไบโอรีดอกยังขายครับพี่ยังขายแต่ผมแนะนำนะครับ คือไบโอรีดอกเนี่ยมันอ่ามีน้องคนหนึ่งใช้นะครับ คือเรามองว่าอ่าจุลินทรีย์มันมีไม่กี่ตัวในนั้นนะครับ แต่มีอยู่ครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทบวกค่าส่งนะครับมีอยู่มีอยู่ ลองดูได้นะครับลองดูได้ถ้าติดใจก็อ่าว่าไปนะครับแต่ของผมมันง่ายสุดแล้วพี่ไม่ต้องใช้กากน้ำตาลไม่ต้องใช้ อ่าปูน heavy zeolite นะครับแล้วก็อ่า จุลินทรีย์มันมีทั้งแบบกินพื้นนะครับอ่า กินกลางน้ำกินผิวน้ำนะครับ อ่าลองลองดูครับ อ่าฉะนั้นคือลองเลี้ยงนะครับต่อไปผมมองว่า ปลาดุกที่เลี้ยงในบ่อผ้าใบเนี่ยผมว่าต่อไปเนี่ย ตอบโจทย์นะครับ ต้นทุนต่ำนะครับคุณภาพดีรสชาติได้ นะครับแข่งขันในตลาดได้นะครับ เราเลี้ยงของดีนะครับอ่าเราเลี้ยงของดีของดีเนี่ยขายแพงได้นะครับขายราคากลางได้ขายถูกได้แจกฟรียังได้เลย อ่า อ่าพี่ลองทำของไม่ดีดูอ่า ของไม่ดีให้ฟรียังโกรธพี่ อ่าของไม่ดีให้ฟรียังโกรธนะครับ อ่าบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเอามา เฮ้ยกูไม่กินปลาปลาดุกที่แบบ เออกูไม่กินมันคาวไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามา เออ ให้ฟรียังโกรธนะบางคนนะ อ่า อ่า ฉลากขาวใช่ครับ โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนพอดีแบตมันจะหมดนะ ก็ ผมถือว่าปลาดุกนะครับเราใช้ประสบการณ์ของตัวเองนะ อ่าประสบการณ์ของตัวเองที่เลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบมานะครับเราใช้ประสบการณ์ของตัวเอง เรารู้สึกว่านะครับเรารู้สึกว่า อ่า ณวันนี้ เราได้โดนเชื้ออ่าเชื้อเชิญนะครับจากตลาด Modern Trade นะครับ อ่าจากร้านอาหารดังๆนะครับ ที่ต้องการวัตถุดิบเข้าไปทำให้ผู้บริโภคนะครับ ฉะนั้นคือเราต้องเขาเรียกว่าพอเราผลิตอย่างเงี้ย ตลาดจะเชื้อเชิญเราเข้าไปแข่งขันเองนะครับ อ่า ถ้าพี่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าพี่ไม่เชื่อนะลองดูนะครับ วันวันหนึ่งพอพี่ได้ทำนะครับ ตลาดจะเป็นคนเลือกพี่เองไม่ใช่พี่ไปเลือกตลาดนะครับ จำผมไว้เลยนะ อ่าจำผมไว้เลย วันนี้ปลาดุกนายทองเอกนะครับผลิตปลาไม่พอ อ่า แม่ค้าร้านอาหารร้านนู่นร้านนี่ก็จะมาล็อกแล้วว่าเอ้ยเอามาให้ทุกวันนะเอามาให้ทุกวันนะเพราะปลามันไม่คาวอร่อยนะครับลองไปถามดูได้นะพี่ลองไปถามเขาดูได้เพจปลาดุกนายทองเอกนะครับเขาเริ่มขายปลาแล้ว เดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้นะครับ อ่า ฉะนั้นคือถามเองได้นะครับบางทีเราพูดไปก็ เอ่อนานาจิตตังอ่ะบางคนก็ ฟังเราไว้หู ฟังหูไว้หูเพราะเขาไม่ได้ทำตามแต่ถ้าคนทำตามเนี่ยเขาเชื่อนะครับ อ่าเราเลี้ยงปลาแบบนี้นะครับเราเลี้ยงเองพี่ลองเลี้ยงเองดูนะ แล้วพี่ลองให้คนที่บ้านพี่กินนะครับ พอคนที่บ้านพี่ได้กินนะ เขาจะกินแบบอร่อยนะครับ แล้วเขาบอกว่าขายกิโลเท่าไหร่พี่บอกว่าขายกิโลละหกสิบบาทเฮ้ยอย่าไปขายกิโลละหกสิบบาท ขายโลโลละร้อยยังได้เลย เออ เพราะอะไรรู้ไหมพี่เพราะเวลาพี่เลี้ยงเขาเห็นความตั้งใจนะครับ รสชาติมันออกมาได้ทุกอย่างได้นะครับ เขาบอกว่าซื้อโลละร้อยก็ยังไม่แพงเลย อ่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับอ่า ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ